ให้อาจารย์จะตอบให้ในรายการสดๆเลยค่ะฟังจากอาจารย์สดๆเนี่ยแหละนะคะได้พลังค่ะนะคะ
อ่ะ
มาดูกันค่ะ
ราศีกุมโดยภาพรวมก่อนของประมาณ เดือนสิงหาคมนะครับราศีกุมนะดูซิเป็นไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ ตั้งจิตนะคะ
ชาวราศีกุมนะครับเดือนสิงหาคม
ค่ะ
คิดการกู้ยืมหรือการหาเงินอะไรบางอย่าง
ค่ะ
นะครับหรือการจัดการเรื่องการเงินช่วงนี้ให้ระวังความเครียดหรือไมเกรนนะ
อืม
อาจจะมีโอกาสที่เป็นได้
อืมอืมอืม
ช่วงนี้หาเงินแล้วก็แบกภาระรับผิดชอบอะไรหลายๆเรื่องเลยมีโครงการที่จะทำอะไรใหม่เริ่มต้นงานโปรเจกต์หรือการเดินทางต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็เกิดขึ้นได้แบกภาระรับผิดชอบอะไรหลายอย่างมากช่วงนี้สำหรับบางท่านนะเรื่องราวของคนรัก
ค่ะ อ่า
อาจจะเกี่ยวข้องนะครับชาวราศีกุมนะตัวคุณเองหรือไม่ก็เรื่องของคนรักหรือถ้าเป็นคนโสดหรือก็จะมีคนที่จะเข้ามาก็เกิดขึ้นได้
อืมค่ะ
เราเป็นคนที่คาดหวังสูงไม่ว่าเรื่องการงานการเงินหรือความรักสิ่งที่ได้มาอาจจะไม่ได้ตามคาดแต่ถามว่าได้ไหมได้นะครับไม่ต้องกังวลและมีโครงการที่จะทำอะไรใหม่เริ่มต้นงานโปรเจกต์การเดินทางต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็เกิดขึ้นในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ได้เช่นกันการเรียนต่อนะการขยับขยายงานหรือการเริ่มงานนะครับ
ค่ะ ได้ ค่ะนะ ค่ะ ค่ะ ถือว่ามีทั้งส่วนที่ดีกับส่วนที่ต้องระวังในภาพรวมนะคะ การเงินนะคะเดี๋ยวมาดูเจาะลึกกันเลยนะคะการเงินของคนราศีกุมเป็นยังไงกันบ้างคะอาจารย์คะคนราศีกุมที่อยากรู้เรื่องการเงินนะคะ
อ่า กลุ่ม
ตั้งจิตมาเลยค่ะเดี๋ยวอาจารย์จะเปิดไพ่ให้นะคะ
ตั้งจิตนะครับชาวราศีกุม
ค่ะ เป็นยังไงคะอาจารย์คะ
อ่ะขอแสดงความยินดีกับชาวราศีกุมเป็นไพ่ใบเดียวในสำรับที่ค่อนข้าง
<laughs> ค่ะ
confirm
อ่า
ไพ่ใบนี้นะจบเลย มีเกณฑ์ถูกหวยถูกลอตเตอรี่หรือว่ามีเกณฑ์ในโชคลาภเงินทอง ได้อะไรได้ตามสมหวังอย่างแน่นอนเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภเงินทองหรือเงินก้อนลงทุนแล้วได้กำไรหรือไม่ก็มีคนหยิบยื่นนำเงินมาให้หรือผู้ใหญ่นำเงินมาให้ก็เกิดขึ้นได้
ค่ะ ค่ะ อื ม ค่ะ
เอาง่ายๆว่าเรื่องการเงินคุณไม่น่ากังวลเลย Don't worry เลย
อ่า นะคะ
และจะมีข่าวดีมีคนติดต่อมาหรือไม่ประสานมาหรือคนรักก็ได้มีผู้หญิงที่วางแผนเก่งอาจจะเกี่ยวข้องแสดงว่าเรื่องโชคลาภอะไรคุณค่อนข้างดีเรื่องเงิน
อ่าค่ะนะคะก็ขอยินดีกับชาวราศี
กลุ่ม
กุมด้วยนะคะในเรื่องของการเงินโชคลาภนะคะเรื่องของสุขภาพพอจะได้ไหมคะอาจารย์ขาลองมาดูสิคะสุขภาพของคนราศีกุมค่ะเดือนนี้มีอะไรน่าเป็นห่วงหรือไม่นะคะในเดือนสิงหาคมค่ะ
ดูซิ
ค่ะ
สุขภาพมีความเครียดแต่รู้ไหมว่าย้ำอีกแล้ว
อ่า อ่า
ชาวราศีกุมมีเกณฑ์ถูกหวยถูกลอตเตอรี่แน่นอนขึ้น2รอบแล้วมันอาจเราถามเรื่องอื่นแต่มันขึ้นเรื่องนี้ก็ขึ้นย้ำอีกเอาง่ายๆว่าโชคลาภเงินทองของชาวราศีกุมคุณจะดีขึ้นแล้วคุณก็จะได้โชคลาภแบบฟลุกๆอย่างแน่นอนครับ
ได้อ่ะ ค่ะ อืม เดือนนี้เป็นเดือนของคนราศีกุมเลยทีเดียวนะคะ
กุม